สวัสดีครับนักเทรดทุกท่านนะครับไม่ได้ทำคลิปตั้งหลายวันไม่แน่ใจว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะฮะรอกันอยู่หรือเปล่า นะฮะตอนนี้เนี่ยพบเจอกับผมนะครับใน แท่งเทียนเศรษฐีในเรื่องของ รีวิวออเดอร์นะครับ รีวิวออเดอร์ในคู่ EURCAD นะครับหรือว่า EURCAD นี่เองนะครับเพิ่งจะ ที พี เมื่อวานนะครับ เรามาดูกันว่าเอ่อ เราใส่กันเลยนะก็คือเริ่มเลยเริ่มเริ่มคุยเลยนะไม่ต้องอารัมภบทเยอะแยะนะครับ คือคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเทรนขาขึ้นมาครับเป็นเทรนขาขึ้นมานะครับเปลี่ยนจากโครงสร้างตรงนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ ทำ แรงซื้อมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็น break of structure แล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็ ราคาได้ย่อเข้ามาเข้ามาในโซนที่เรารอรอ buy นะครับจริงๆแล้วโซนก็จะมีประมาณสองโซนนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าโซนที่ลงมานี่เราก็เล่นตามเทคนิคของเราไปก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเราจะเข้ายังไงนะครับลองดูว่า เดี๋ยวผมพาไปย้อนกราฟดูนะครับ ว่าช่วงที่ราคาเขาเข้ามาเนี่ยนะครับเราทำยังไงนะครับเผื่อจะได้เป็นไอเดียในการ ไปเข้าออเดอร์กันนะครับแต่ว่าออเดอร์เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยประมาณเอ่อหกน่าจะประมาณหกครับ หก อาร์ อาร์ นะครับ พอดีเมื่อกี้ไปโดนนะประมาณเนี้ยประมาณหกนิดๆนะครับผมเทียบมาจากเลขพอร์ตนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าที่ได้ไปหก อาร์ อาร์ เนี่ยก็คือว่าผมตัดสินใจปิดตรงนี้เพราะว่ามันเป็น order block ฝั่งตรงข้ามที่ผมรู้สึกว่า เออ น่า น่าจะให้น้ำหนักนะครับเพราะว่ามีการไหลลงมาแต่ว่าจริงๆแล้วยังชนะพวก demand ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากมายผมก็ยังบอกในกลุ่มว่าให้แบ่งปิดหรือว่าจะบิดปิดหมดเลยก็ได้นะครับเผอิญว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่กราฟวิ่งแปลกๆนะครับโดยเฉพาะคู่เงินเนี่ย จะวิ่งแปลกๆหมายถึงว่าเป็นเทรนเล็กๆเป็นแบบวิ่งแบบอึดอัดอึดอัด sideway เหมือนรออะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเก็บกำไรไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามีการย่อลงมาเราค่อยเติมของหรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะว่ายังมีคู่อื่นที่เราเล็งเข้ากันอยู่นะครับก็ยังมีพวก อี เอ พวกอะไรพวกเนี้ยที่เราเข้ากันอยู่ผมก็เลยตัดสินใจปิดออเดอร์ตรงนี้ไปก่อนนะครับก็เก็บกำไรไปประมาณ หก อาร์ อาร์ นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เราใช้เทคนิคอะไรในการดูนะครับราคาเข้ามาในโซนใช่ไหมครับเราดูใน time frame เล็กๆดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มารอ confirm ดูนะครับ อ่าราคามีการเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการทำ low ใหม่นะครับ พอมีการทำ low ใหม่นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป นะครับ เด้งขึ้นไปตรงนี้เนี่ยคือเอ่อ ชนะโครงสร้างย่อยแถวๆนี้ได้นะครับ จะเป็นขาลงใช่ไหม เป็นขาลงมานะครับ เป็นขาลงมานะครับ แล้วก็มีการเด้งเด้งขึ้นไปเนี่ยเหมือนทำลายโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอหาจังหวะที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ run run ขึ้นไป นะครับ ทีนี้เนี่ยลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงครับ รู้สึกว่าอันนี้ order block เนี่ย ผมจะตีใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าดูตรงนี้อาจจะงง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ sideway นะครับมัน sideway ผมไปดูใน time frame ใหญ่ๆว่า อ่ะเราก็จะเห็นว่า เออ มันเป็นโซนนี้ที่รู้สึกว่าดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆ ผมก็เลยอรอที่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมเขา sideway แล้วก็ยังไม่ลงมาเห็นไหม ครับเขา sideway พักตัว คือถ้าเขาลงต่อลงลงไปแล้วนะทีนี้เราก็เลยเออโอเค เราก็ในมองในมุมที่ว่าโอเค มันไม่น่าจะลงต่อได้แล้ว เพราะว่ามันมีแรงพักตัวนานนะครับ เราก็ยังรออยู่ที่เดิม นะครับ นะครับ แล้วก็มีการที่ราคาลงมานะครับ รับ เราก็เลยได้ราคาที่ run ขึ้นไปนะครับ ครับลงมาแล้วนะครับ พวกนี้เนี่ยที่มาแตะนิดๆพวกนี้มันติด spread หมดแล้วไม่ไม่มันมันไม่ได้ราคานะครับมันได้ช่วงช่วงประมาณเนี้ยที่ลงมาติดแล้วก็ไป ก็มีมีอาการเสียวๆอยู่เหมือนกัน เสียวหมายถึงว่าไม่ได้เสียวโดนนะ เสียวแบบว่าเอ้ยทำไมไม่ไม่ติดวะนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ติดว่าทำไมนิดเดียวเองแต่เนี้ยในทางกลับกันอ่ะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเอ่อในเรื่องของสภาพคล่อง นะครับ เป็นการ confirm อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีท่าเทรดในเทคนิคของผมว่ามันจะเป็นท่า ที่มีสภาพคล่องก่อนที่จะได้ราคาเป็นการ confirm นี่ confirm หนึ่งชั้นแล้วคือว่าเป็นโครงสร้างที่ทำลายนะครับ แล้วก็มีการทำเอ่อ อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเป็นสภาพคล่องนะครับ พอลงมาเคลียร์ปุ๊บ แล้วราคาก็จะไปตามทิศทางที่เราหวังนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่ง time frame หน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วกราฟก็จะขึ้นไปเลยนะครับ กราฟก็จะขึ้นไปเลย ช่วงที่ได้ราคาแล้วไปเลยอ่ะไม่นานนะ แต่ช่วงที่รอรอที่เขาลงมาแตะก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ ที พี เมื่อวานนี้นะครับผมก็ปิดไปแล้วเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวคิดนะครับ แล้วก็บวกกับท่าเทรดที่เรามี ความรู้ในการเข้าออเดอร์ในการ confirm เพิ่มความมั่นใจอะไรพวกนี้นะครับ ในการเข้าออเดอร์ก็เราก็ได้ไปหก หก RR นะครับ ก็ ECAD เนี่ยก็ไม่ได้มีโซนไหนที่เราพลาดกันมาก่อน เพราะมันไม่ได้มันมันเป็นโซนแรกเลยนะครับ พอเข้ามาเราก็ได้ไปเลย เพียงแต่ว่ามันจะมันลีลายึกยักตรงนี้นานหน่อยนะครับ พอได้ออเดอร์ปุ๊บแล้วก็เขาก็ไปตามนั่นของเขานะครับ พอเขาขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ พอ breakout เขาก็กลับมาเก็บ จริงๆ ถ้าคนพลาดออเดอร์ตรงนี้ไปก็จะไปเข้าแถวๆนี้ได้ รอบที่เขาลงมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ในรูปแบบของเอ่อการเข้าในเรื่องของเอ่อแท่งเทียนเปล่าๆนะครับ เทคนิคที่ผมเล่นจะไม่มี indicator เลยนะครับ จะเป็นการอ่านแรงอ่านแท่งเทียน คือเรารู้จักกับแก่นของมันแล้ว เราก็ไม่ต้องเอาอะไรเข้ามาใช้นะครับ เราอ่านแรงออก เรารู้ว่าลักษณะนี้คืออะไร แล้วยิ่งมี ท่าเทรดนะครับ ที่เป็นเทคนิคของเราที่ที่อยู่ในคอร์สเนี่ย มันสามารถทำให้เรารู้ว่ามันยังอยู่ในกรอบเทคนิคเราอยู่นะ เราสามารถที่จะรอได้อยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะถือได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับพอพอมาถึงตรงที่ผมตัดสินใจปิดเขาก็จะมีการเหมือนจะไม่มีแรงขึ้นมาเนี่ยขาวมาตลอดเลยเห็นไหมครับ พอมาถึงช่วงนี้เหมือนมี reject แล้วก็พักตัวค่อยๆลงมา อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะมาเติม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ high ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะลงมาลึกหน่อยนะครับเป็นโซนล่างอย่างนี้ก็ได้ คือผมก็เลยเล็งว่าถ้ามันลงมาอีกก็อาจจะเป็นการเอากำไรตรงนี้มาเทรดได้นะครับ ผมก็อาจจะเสียเสียแค่หนึ่งแล้วก็มาได้ตรงนี้ไปอีกก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเลวร้ายที่สุดคืออาจจะเสียสองไปเลย แต่ผมก็ยังเหลือกำไรอยู่สี่ นะครับ เพราะว่าเขายังมีโซนล่างผมก็สามารถที่จะเล่นได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการ บริหารด้วยนะครับ เป็นการบริหารเงินทุนด้วยนะครับ แล้วก็ไปเทรดกัน เนี่ยเราสามารถที่จะเติมของได้แล้วนะครับ ลองลองอ่านทิศทางดูแล้วเราดูด้วยว่า เอ๊ะเราจะเข้าไหมหรือเราจะไม่เข้าดีอะไรเงี้ย อย่างเนี้ยเราเล่นไปไม้ สมมติว่าเรา เอส แอล เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วเราได้มา หกเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าหมายความว่าหกเท่าใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยถ้าเราถ้าเราอยากจะเติมเราไม่ต้องเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เล่นแค่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ถูกไหมครับเนี่ยเราก็มาแบ่งเป็น ศูนย์จุดห้า เก็บ รันไปอีกได้อีกนิดอีกหน่อยก็ยังโอเคอะไรประมาณนั้นนะนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ในการเข้าออเดอร์ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ จากไอเดียที่ผมเอามาอธิบายให้ดูนะครับว่า โซนที่แข็งแรงตรงนี้เนี่ยมันมันตะโกนอยู่แล้วครับ เพราะว่าแท่งที่ขึ้นไปเนี่ยจากจุดนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นแท่ง imbalance ที่ต่อกันแบบยาวๆเลย นะครับ มันบ่งบอกอยู่แล้วว่าแรงซื้อมันเยอะมากๆนะครับ แรงซื้อมันเยอะมากๆ แล้วเวลาเขาลงมาเนี่ย เขาลงค่อยๆลงมาใช่ไหมค่อยๆลงมาเหมือนคนค่อยทยอยขายทยอยขาย ไม่ได้แบบว่ามีแรงตุ้มลงมานะครับ ดูขาขึ้นมันขึ้นแบบนี้แต่ขาลงค่อยๆลงเนี่ยเราจะมองออกว่าเออขาลงมันค่อยๆลง แต่เวลาขาขึ้นมันขึ้นเห็นไหมพอเวลาขาขึ้นมันปูดเลยเห็นไหม ค่อยๆลงมาขาขึ้นก็ปูดเลยเนี่ยนี่ก็อาจจะค่อยๆลงมาแล้วก็ขาขึ้นอาจจะปูดอีกได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะบ่งบอกเราว่าฝั่งไหนที่มันคล่องตัวกว่าที่มันราบลื่นกว่าใช่ไหมครับเราจะมองชัดเลยว่าขาขึ้นมันราบลื่นกว่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเรียนเทคนิคในการ run trend แบบนี้นี่นะครับ ก็เป็นคอร์ส เอส เอ็ม ซี Advanced นะครับ ก็ทักเข้ามาได้ที่เพจแท่งเทียนเศรษฐีได้นะครับ ก็จะสามารถหาเทคนิค แล้วก็มีท่าเทรดที่เชิง confirm อะไรพวกนี้นะครับ run ไปได้นะครับ แล้วก็ในลักษณะสถานการณ์ที่มันรอนานๆ อย่าง เอช สี่ ถ้าเราไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดเนี่ย เราสามารถเอาเทคนิคที่ผมสอนในคอร์สทั้งหมดเนี่ยไปเล่นได้ทุก time frame เลยนะครับ time frame สิบห้า นาที สามสิบ นาทีอะไรเงี้ยเล่นได้เลย เพราะเราตีโครงสร้างรู้แล้วว่าทิศทางไปทางไหนเนี่ย เราสามารถที่จะจะเทรดทำกำไรได้ ถึงแม้ว่าตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ที่เรารอย่อแล้วเราจะเข้า buy ใช่ไหมใน time frame เล็กๆอ่าสิบห้านาทีหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับ ก็จะมีมุมมองอยู่ตรงนี้แหละว่ามันจะเปลี่ยนเทรนน่าจะเป็น CHoCH อยู่แถวนี้แหละ ถ้าเราย่อเข้าไปใช่ไหมมันก็จะเป็นการ sell ลงมา sell ลงมา sell ลงมาเนี่ยเราได้เราได้เราได้ sell ลงมาเนี่ยจับสวิงมามันก็ได้หลาย RR ถูกไหมครับ มันก็ได้หลาย RR แล้วพอมาถึงโซนที่ เอช สี่ เรามีโซนที่จะ buy อ่ะเราก็แค่ระวังไว้แค่นั้นเองนะครับเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมแต่มันมีสวิงอยู่เนี่ยในนี้มันมีสวิงอยู่เห็นไหมมันมีมันมีการย่อแล้วไปหลายครั้งเนี่ยมันอาจจะลงมาเป็น CHoCH แล้วก็มีโซนที่อ่า sell ลงมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยพอพอจะเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นสวิงลงมาเห็นไหมเราสามารถที่จะ sell พอมาถึงโซนที่เราจะ buy เราก็ปิดแค่นั้นเองเพราะตรงนี้มันยังมันยังโล่งๆอยู่มันไม่ได้มีโซนอะไรนะเราสามารถ sell ลงมาได้เนี่ยพอมาถึงโซนนี้เราก็อาศัย buy ตามขึ้นไปตามโครงสร้างใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้ คือเราเอาเทคนิคไปเล่นได้ทุก time frame ครับเพราะว่ามันเป็นหลักการนี้มันเป็นหลักการของของโครงสร้างกราฟอยู่แล้วอะเราสามารถไปเล่นใน time frame ไหนก็ได้เพราะกราฟอะมันจะเดินทางโดยโครงสร้างของมันมีเทรนหลักมีเทรนรองนะครับไม่ว่าจะเป็น time frame ไหนก็จะมี time frame รองอยู่นะครับจะมีเทรนรองอยู่นะครับต่อให้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่ได้วิ่งเป็นแท่งต่อแท่งถูกไหมครับ เอ็ม หนึ่ง ก็เป็นสวิงเขาก็มีสวิงย่อยของเขาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะงั้นเรารู้แล้วว่าแก่นของโครงสร้างเดินทางแบบไหนโซนที่ราคามันแข็งแรงคือโซนไหนที่เราน่าเข้าโซนไหนคือร่องรอยของรายใหญ่นะครับที่เขาน่าจะเหลือออเดอร์ที่เราจะตามไปได้นะครับเราเทรดตามรายใหญ่เนี่ยเราปลอดภัยนะครับผมก็จะให้เป็นแนวคิดไว้นะถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีคอร์สทองคำด้วยสำหรับคนที่ชอบเทรดทองคำก็จะเป็นการเก็บแบบสั้นๆนะครับวันหนึ่งก็ได้หลายเทรดอยู่ผมก็เป็นเหมือนกับว่าไปเล่นเอากำไรรายวันนะครับเป็น day trade ในการเทรดทองคำนะครับแต่ก็มา run พวกเนี้ยคู่เงินพวกอะไรพวกเนี้ยไว้เป็นเงินเก็บประมาณประจำสัปดาห์ประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ค่อนข้างลงตัวดีผมก็จะมีสองคอร์สไว้เป็นการเทรดยาวกับเทรดสั้นประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้ของ EURCAD นะครับก็ฝากไว้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยเอ่อสำหรับนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็คนที่มีเทคนิคอยู่แล้วด้วยนะครับเทคนิคที่เราเล่นแล้วจนคุ้นเคยแล้วอ่ะมันดีอยู่แล้วผมว่านะทุกเทคนิคมันมีคนรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดสั้นหรือจะเทรดยาวหรือจะเทรดแนวรับแนวต้านหรือจะเทรด trend line หรือเทรด breakout หรือเทรดตามเส้น อี เอ็ม เอ หรืออะไรก็แล้วแต่ผมเห็นว่ามันก็มีคนรวยทุกทุกคนนะทุกเทคนิคผมว่ามันดีเพราะว่าเขามีการวัด อาร์ อาร์ มาแล้ววัด win rate วัดอะไรกันมาแล้วเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เทคนิคนั้นอ่ะมันประสบความสำเร็จยั่งยืนไปได้ผมว่าก็ต้องฝึกตัวเองนะครับเป็นเรื่องของ mindset เป็นเรื่องของระบบความคิดนะครับขจัดอารมณ์ขจัดความกลัวอะไรพวกนี้ออกไปนะครับเข้าทำตัวให้เป็น robot มากที่สุดนะครับทำตามเทคนิคนะครับผมว่าก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ถ้าผมจะให้ bias เลยแบบแบบลำเอียงอ่ะผมว่าอยากให้ เทรดกราฟเปล่ามากกว่านะครับ ข้อดีมันมันเยอะกว่า ข้อดีอ่าแบบเนื้อแท้เลยคือเราอยู่กับแก่นมันพอเราอ่านแท่งเทียนออกอะ อย่างที่ผมพูดหลายๆครั้งฮะเราก็จะรู้ว่าอันนี้มันมีแรงไปไปทางทิศทางไหน ยิ่งเรารู้โครงสร้างแล้วเราก็จะรู้แล้วว่ากราฟกำลังเดินทางไปทางไหน นะฮะแล้วมันจะไม่มีความกังวลในการกดออเดอร์ ถ้าเราไม่มั่นใจความกลัวมันมาจากความไม่รู้นะครับ พอเราไม่รู้เราก็กลัว พอเรากดออเดอร์ด้วยความกลัวนั่นแหละครับเราจะดึงดูดสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามานะครับเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นเทคนิคที่รู้สึกว่าเข้าแล้วมั่นใจพลังงานมันจะคนละแบบผมผมพูดเรื่องนี้กับนักเรียนอยู่เหมือนกัน พลังงานมันจะคนละแบบเวลาเรากดออเดอร์แบบมั่นใจ กับเวลากดออเดอร์แบบกล้าๆกลัวๆนะครับมันจะมีความกังวลต่อให้ได้กำไรนะคุณจะได้ไม่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยแน่นอนเพราะคุณจะปิดก่อน นะครับเพราะนั่นคือมันเป็นความกลัวที่ที่อยู่ในออเดอร์นั้นนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามั่นใจออเดอร์เนี่ย ที พี แน่นอนเห็นไหมเราจะรู้สึกว่าปล่อย เห็นไหมมันจะคล่องตัวเห็นไหมแค่พูดแค่นี้จะรู้สึกได้แล้วว่า พลังงานมันคนละแบบนะครับเพราะนั้นเราต้องจัดขจัดอารมณ์ขจัดความกลัวนะครับขจัดความกลัวเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับคือเราบริหารเงินนะครับเงินที่เอามาเล่นเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นตามแผนอ่ะเสียก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปได้คืนหรืออะไรเงี้ยคือมันก็จะมีหลายๆมิติที่ประกอบกันทำให้ความกลัวนั้นหายไปทำให้อารมณ์ที่มันร่วมนั้นหายไปนะครับ คืออาชีพอย่างเราเราเนี่ยนะครับอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยนะครับผมจะพูดนิดนึงก็คือว่า มันมันเล่นอยู่บนสนามอารมณ์นะครับเรายิ่งถ้าเราเฝ้าเฝ้ากราฟเนี่ยนะครับอารมณ์เราจะขึ้นลงตามกราฟเลยยิ่งเรามีออเดอร์อยู่เนี่ย ใจมันจะแบบเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวผวาเดี๋ยวเดี๋ยวกังวลใจมันจะเต้นตึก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 ตลอดเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเรากลัวนะครับ คนที่ใช้ชีวิตทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ไม่ดีใจผิดหวังดีใจผิดหวังภายภายในไม่กี่นาทีเหมือนเหมือนอาชีพอย่างเราเนี่ยหรอกว่าผมก็เลยจะสื่อให้ให้ให้เข้าใจว่าอาชีพเราเนี่ยมัน อารมณ์เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา นะเพราะงั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องกำจัดมันไปเลยก็คือเรื่องอารมณ์ แล้วก็อาจจะไปนั่งสมาธิอาจจะไปแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพัฒนาตัวเอง ผมผมถึงบอกว่าอาชีพเอ่อเทคนิคทุกเทคนิคมันดีอยู่แล้วล่ะผมว่านะแต่ว่าสิ่งที่จะพาเทคนิคมันไปได้ประสบความสำเร็จมันคือตัวเราด้วยนะครับมันคือตัวเราด้วยบางทีเทคนิคดีแต่เราไม่กล้ากด หรือว่า ยังไม่แตกฉานในเทคนิคนั้นอะไรเงี้ย มันก็จะพาให้วนอ่างหรือไม่ก็พอแตกแบบพอแตกบ่อยๆอะไรเงี้ยยิ่งเราพอแตกบ่อยๆเรายิ่งกลัวการกดออเดอร์นะครับนี่แหละมันยิ่งเพิ่มปมมันยิ่งเพิ่มปมเราเพราะงั้นเนี่ย เออเรากดเฉพาะออเดอร์ที่เรามั่นใจนะครับช้าช่างมันเพราะเราเทรดทุกวันเราก็ไม่รวยถูกไหม เพราะงั้นเราลองช้าดูซิเราลองเข้าเฉพาะออเดอร์ที่เรามั่นใจดูซิ มันอาจจะเห็นผลก็ได้เรื่องพวกนี้ผมเจอมากับตัวนะ เวลาเราเทรดทั้งวันอะแรกๆเนี่ยมันมันอยากจะรวยเร็วเนาะทุกคนแหละผมว่าเข้ามาแล้วก็อยากจะรวยเร็วอยากจะได้ออเดอร์เลยรู้สึกว่าโหเนี่ยตลาดนี่มันก็กอบโกยเราเล่นแบบไปทางแบบ กระไดกระเสียเลยอะไรเงี้ยจนมันเจ็บซ้ำๆพอแตกซ้ำๆมันจะทำให้เรารู้สึกว่า รีบไปรีบไปก็เท่านั้นว่ะรอรอดีกว่าเพราะเราดูมาหลายเดือนแล้วไม่ได้มีไม่ได้มีกำไรอะไรเลยเรารอเข้าผมก็เลยมาหาเล่นเอ่อ ศึกษาลึกๆในเรื่องของ เอส เอ็ม ซี แล้วก็มาสาย run อย่างเงี้ยเห็นไหมว่าเราวางผมเปลี่ยนจากการเทรดทุกวันเทรดตลอดเวลามาเป็นการวางใจแบบนี้ได้อย่างไร เพราะนั้นเนี่ยหนทางที่ที่ที่เราพัฒนาตัวเองมา มันมันมันมีปลายทางแบบนี้นะครับที่ที่รออยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้คือตัวเราเอง นะครับส่วนส่วนของผมเนี่ยที่บอกว่าผมมีเทรด day trade ด้วยเนี่ย มันก็เป็นการ ที่ผมล้มลุกคลุกคลานมาทั้งนั้นแหละ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็เทรดบ่อยเทรดทุกวันจังมีจังหวะว่างก็คือพยายามจะหาเทรดมันก็เป็นข้อดีของอ่าในเรื่องเลวร้ายตรงนั้นมันก็ยังมีข้อดีทำให้เราเห็นกราฟได้ตลอดเวลา มันผ่านตาเรามาตลอดว่าเอ๊ะ มันอยู่ตรงนี้มันเด้งตลอดเลยเว้ยเฮ้ยมันเป็นลักษณะนี้แล้วมันเหมือน มั่นใจเวลากดว่ะผมก็เอามาตกผลึกเอามากลั่นกรองมาเป็นเทคนิคที่เทรดยาวที่พัฒนาตัวเองมาแล้วแล้วก็เป็น day trade ที่รู้สึกว่าเราตอนนั้นที่เทรดทุกวันอ่ะแล้วเราเอาเทคนิคนั้นลองมามาปรุงดูแล้วก็ออกมาเป็นคอร์สแล้วผมรู้สึกว่ายิ่งเทรดมันยิ่งแม่นนะครับคนนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มก็รู้สึกว่าเทรดกันมันนะครับเพราะว่า มันมี มันมีอะไรเขาเรียกมันมีให้เข้าได้ตลอดเวลาเลย เพราะทองคำเนี่ยคือเทรดมันมากเพราะว่า มันเทรดได้ยัน เอ็ม หนึ่ง อ่ะนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเว้ยมันลงตัวมากเลยเวลาเราจะเทรดสั้นหรืออะไรเงี้ยเราจะเก็บกำไรรายวันเป็น เอ่อ cash flow เข้ามาในในกระเป๋าเราเนี่ยเราก็ไปเทรดทองคำเพราะพวกนี้เราเราอาศัยรอใช่ไหมครับเพราะว่า เอช สี่ เนี่ยเราต้องรอ เนี่ยรอฝ่าจะได้ออเดอร์แถมรอฝ่าจะได้ ที พี ใช่ไหมเราก็ถือซะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นการ run แต่บางทีผมก็ได้อ่า สิบ อาร์ อาร์ ยี่สิบ อาร์ อาร์ หรืออะไรเนี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่ลักษณะของกราฟถูกไหมแต่นั่นอะเราได้เงินรายวันจากทองคำแล้วอะเราก็รู้สึกว่ามันวางใจมากขึ้นนะเพราะนั้นเทคนิคที่ดีก็ช่วยเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองผสมปนเปกันไปนะครับวันหนึ่งพัฒนาวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งยังไงมันก็ดีนะครับปีหนึ่งมันก็สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเราก็จะได้พัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดเดินยังไงก็ถึง นะครับผมเราต้องเอ่ออย่าฝากความหวังไว้กับดวงนะครับแต่ต้องฝากอนาคตไว้กับความชำนาญ นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ